รถทัวร์รัตนบุรีครับตอนนี้ผมอยู่ในเส้นทาง 2076 นะครับ หน้าบ้านน้ำเขียวนะครับช่วงนี้นะครับ บรรยากาศฝนตกนะครับตอนเย็นๆนะครับถนนตรงนี้สวยครับ กว้างด้วยนะครับช่วงนี้นะครับ ดูวิวของรัตนบุรีนะครับวันนี้ นะครับฝนกำลังมาครับ แต่ว่ากับบ่แห้งเมื่อไหร่ครับหันภาพสวยนะก็เลยหยิบ ภาพ จาก บ้านน้ำเขียวตำบลน้ำเขียวนะครับมาฝากนะครับนี่ ทางไปรัตนาครับจากท่าตูมมานะครับฝนเริ่มลงแล้วครับ ช่วงเส้นทางจะมี slope หน่อยนะครับอยากให้เห็นถึง ความสวยงามนะครับ ถึงบรรยากาศดีกว่านะครับบรรยากาศช่วง ฤดูฝน นะครับ โอ้ตกแล้วครับ อันนี้ตกไปก่อนแล้วนะครับนี่อันนี้เพิ่งมานะครับ ข้างหน้าเราก็บ้านสำโรงหนองกลานะครับ วิวสวยๆบ้านเฮานะครับนี่หนักแล้วครับนี่ รัตนบุรีฝนตกครับแต่บ้านผมยังแล้งอยู่นะครับนี่ บ้านหนองคูนะครับซ้ายมือนะครับ โอ้ถาซาลาได้ครับนี่คันมอเตอร์ไซค์นางถาซาลา รอฝนนะครับรอฝนหยุดนะครับ บอกว่าบ้านสำโรงหนองกาถึงบ้านหนองคูก่อนนะครับขออภัยนะครับเมื่อกี้ไม่คุ้นพื้นที่นะครับ จริงๆถึงโรงเรียนบ้านหนองคูก่อนนะครับ โรงบ้านหนองคู โอ้ แห้งอยู่ครับ ฝนตกนะครับหนักอยู่หนักอยู่นะครับ อากาศปิดผมก็เปิดไฟหลีไว้นะครับ โอ้ตกถึงบ้านหนองกาแล้วครับ มากับฝนนะครับหลายวันนะครับที่ไม่ตกนะครับวันนี้ก็ ลงหนักเลยนะครับ แต่เป็นหย่อมๆนอกยังไม่หนามาก นี่ตรงนี้ขายน้ำผึ้งนะครับนี่ ถึงสำโรงหนองกาขวามือเรานี่ครับ น้ำผึ้งจากป่าเหมือนว่าน้ำผึ้งป่านะครับ เริ่มหยุดแล้วครับแต่มันก็ไหลมาข้างหลังเรานะครับนี่ ทิศทางของฝนนะ เราจะถึงบ้าน สำโรงนะครับหนองกานะครับ จุดหมายของเราอยู่ตรงนั้นนะครับ ยังพอฟ้าเปิดอยู่ครับตรงนี้แต่ว่าข้างหลังเรามืดเลยนะครับนี่แลนหนีฝนก็ว่าได้เนาะครับเนาะ ทางนี้แดดออกแล้วนะครับ เราเห็นเมฆฝน กำลังไหลไปโอ้ยหอดบ้านผมเลยนะครับ <laughs> อุทุมพรพิสัย นะครับอันนี้รัตนบุรี นี่ครับบ้านสำโรงหนองกานะครับ